อะไรมา เอ้า มูเซอร์
เขินอายโอ้โห เฮ้ย นิ้วตัวเองกินไม่ได้ ใจเย็น
ก็เป็นไรก็ไม่รู้
เขิน เขิน เจ้าเจ้า ที่กูแม่ เขินไม่ต้อง
มีอะไรหรือเปล่า
เจ็บปะ
หืม มีอะไร มีอะไรก็ จะดักหน้ากาสลองทำไมเนี่ยมูเซอร์ฮะ มีอะไรหรือเปล่า
ถามเลย
มีอะไร
เนื้อ
เขินเป็นภาระเพื่อนมึงเนี่ย กาสลองมาแล้วเพื่อน
เออ
กาสลองมึงต้อง
เออ
ความในใจของมึงบอกเขาให้เขารู้ ว่ามึงเนี่ยชอบเขา
อ่ะ
วันนี้กู
อะบัว
วันนี้กูช่วยมึงไม่ได้เพราะอนาคตถ้าเกิดว่าเขาชอบมึงมึงต้องอยู่กินกัน
เดี๋ยว
ต้องให้เขาเนี่ยฟังภาษามึงให้ออก
โอ้โห
เดี๋ยวกูพูดแล้วมึงพูดตามกูนะ
อะเบ
เออ
อะเบ อะเบ
ดูแปลกๆนะวันเนี้ย
ฮะ
อะเบ
เนาะ
บู
อะไรวะแม่งมีหมาด้วยเหรอ
บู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 
อ๋อมันเอ่อเบาไมค์ของ
โอ้ ย
เบาไมค์ของกิตรันครับมันเสียงมันทำไมนะ
บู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 เนี่ย
เออเสียงมันว้องเหมือนมันว้อง
ว้าว
กูโคตรไม่เอ่อพร้อมนะ
อ่ะ อ่ะ
อ่าเดี๋ยวมึงเข้าไปนะ
อ่ะ
กาสลอง
อ่ะลอง
สวัสดีครับ
อ่ะ
โอ้
นอบนอบนอบน้อมกว่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะ
อืม โอ้โห
ให้มารยาทงามกว่านี้สวัสดีครับ
อ่ะ
พอแล้ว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 
เป็นอะไรนะ
ยังหน้าเกือบทิ่ม กาสลอง
อ่อง
เออ จ้า
วันนี้มูเซอร์มาหา
อ่ะ
เออ
มูเซอร์จะชวนกาสลองไปเที่ยว
เออวองเอี้ยว
บอกเลยไม่ปวด
ไปไหนนะ
เออวองเอี้ยว
ไม่ต้องพาเขาไปเยี่ยวเขายังไม่ปวด
เอี้ยวเอี้ยว
พาไปเที่ยว
เอี้ยว
ไปเที่ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปกินของอร่อย
อ๋อ
อ่า อร่อย
เออกินของอร่อย
อร่อย
มูเซอร์ชอบกินไอ้นี่
เออมีสี
ป้า
ไป
ฮะ
มามูเซอร์ชอบกินไอ้นี่
เออมีสี
ชอบกินลิ้นจี่
เอาอินเอามีสี
โอ้โห
พูดอะไรน่ะ
ฟังไม่รู้เรื่องยังขยันพูดอีก
แล้วแล้วก็ชอบกินบะหมี่
โอ้โหเออวินเออไอ้
ฮะ
ลิ้นจี่
อี
ฮะ
เว้ยไอ้บ้า
มูเซอร์
ชิบหาย
โอ้ย
เว้ยก็ฟัง
ขยันพูดซะด้วยนะ
พูดไม่ได้แต่ก็อยากจะพูดนะ
เอาไปอ่ะไปไปเลยอ่ะ
เออ
เออ
ขอเอาเอาเอางี้ว่ะโมเซอร์กูว่าพูดพูดไม่น่าจะได้เรื่องว่ะเอางี้
อ่ะ
ร้องเพลงดีกว่า
โอ้โห นี่
ทำไม ฮะ
โอ้โห
อ๋อ มันบอก ขอร้อยหนึ่ง
เขาบอกที่หนึ่งเลย
อ่า
อ๋อที่หนึ่งเลย
เอาไปร้องเองเอา
ก็มันเดี๋ยวมันจะร้องเพลงให้กาสลองฟังแล้วก็
อ่า
ร้องต่อกับมันหน่อย
ให้กาสลองร้องเนี่ยนะ
มันร้องเสียงดี
อ่า
โอ้พี่ซาบีจะร้องยังไงรู้เรื่องเรากาสลองรีบอยู่
มึง
กิ๊ก
มึง
กิ๊ก เดี๋ยว
เดี๋ยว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  เกี้ยวบอกเขาเกี้ยว
เดี๋ยว
เกี้ยว
เดี๋ยว
เกี้ยว
เออ
ตีเพลงเกี้ยว
เออเออ
อีกอีกลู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 ก
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่าเฮ้ย อันนั้นลางระนาด เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
โอ้ย
โอ้
ร้องได้เหรอเนี่ย
ทากว้างด้วย นี่ นั่นนั่นนั่น
ทำอะไร
กูละเกียดท่าทางมาเหลือเกิน
เฮ้ย จับตัวได้ไง
โอ้ย
ขยันซะ
ว้าว
ขยันซะด้วยนะ
ว้า ว ว้าวว้าวว้าว ว้าว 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 ว้าว
โอ้ สามวัย
อ๋อเขามีล่ามมีล่าม
อย่าได้ แง่งอน ตัดใจอย่าด่วนใจร้อนฟังพี่ก่อนจะได้ไหม
เย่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 
เจ้าก็รู้ รักพี่มีอยู่เต็มดวงใจแล้วจะมา
เย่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 
งอนวอนอยู่ใหญ่ สาบานให้สัญญา
โอ้
มันมันคง
โอ้โหสุดยอด
ชาติเจ้าชู้
ปวดหัว
น้องรู เลียมชายปากว่ารักยังดื้อมือไว้
กับมันหน่อยช่วยมันหน่อย
รู้ตัวเมื่อใดเป็นต้องลอง อย่า
เออเป็นไง
อ๋อ สาเหตุที่ไม่เหมาะ
บทบาทบทบาท บทบาท
เพียงเจาะจง และคงเป็นใครใครก็ คง ถูกขังกง และลงสู่เว
นี่นี่นี่
ร
กูดูอะไรอ่ะ ขยันร้องด้วย
สุดยอด
อาเอ็นอา อาเอ็น
อะ
ฮา เอ็นเอ้ย อาอาดอดัดเอ็นฮะ
อะ
เฮ เดนเอ็น เอ
บ้าทั้งโรง
อาเออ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 เป็นเอ็นอคนอะไรบ้างฮัลโหลเอ็นคนไม่เล่น ไม่เล่น
อ่ะ
เอ้า
พี่เบิร์ดขยับรถเลย
ไปไหน
ไปไหนแล้วนะ
รอเฮียอะไรกลับบ้านดิ
จะจะ
ตอน
มึงดูได้เหรอลิเกเนี่ย
เออ
เอ้า
โอ้โห
แม่งบ้าทั้งคณะ
ไป
ฮะ
กูไปด้วย
กูดูอะไรอยู่เนี่ยเธอก็แทนที่จะห้ามมัน
ก็ดูร้องมาสินะจะให้ต่อยังไงเล่า
ก็รู้แล้วก็เขาร้องมาอย่างนี้ทำไมเธอไปร้องต่อเขาอย่างนั้นน่ะทัดและทำท่าทำท่าเหมือนมันเนี่ยนะทำดิ
เอ้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่เบิร์ดสตาร์ทเครื่องเลยกูไปแล้ว
ตอนเดียว
เอ้ย
อะไร
ไป เอาเอาแล้วจะให้ทำยังไงล่ะ
พูดกับมันดีๆมัน
เออ
ทำดีๆทำไม่ดีเหรอ
ก็รู้เรื่อง เออคุยกับมันดีๆคุยมันให้รู้เรื่องเออ
อ้าว
พูดไม่รู้เรื่องเลยมูเซอร์ เล่นมามากแล้วนะแล้วก็เสียเวลามากด้วยการสลองรีบไปนะเนี่ย
นี่
อา วะ อา อาวอง
เออ มูเซอร์มันบอกว่าไอ้มูเซอร์เนี่ยมันรักกาสลอง
มูเซอร์รักกาสลองเหรอ
หอมหอม
ฮะ
หอมหอม
หอมอะไรหอมไม่ได
ให้หอม้เหรอ เดี๋ยวกูอ่ะหอมมึงเองไอ้มูเซอร์
เฮ้ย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 เดี๋ยวพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นพี่ลิโต้พี่โต้ใจเย็นพี่โต้
มึงทำอะไรแฟนกูนะไอ้มูเซอร์ ไอ้มูเซอร์
พี่โต้ ใจเย็นใจเย็น
Help me! Help me! Help me!
Help me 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 Help
เฮ้ย
แม่งคนเป็นใบ้เสือกพูด help me help me เป็นใบ้จบอินเตอร์ด้วย มึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้มูเซอร์มึงจีบแฟนกู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเฮ้ยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย
หนีไป
เฮ้ย
ตายแล้ว
ใจเย็นพี่โต
พี่สอน
มึงอย่ายุ่งกับกู
พี่โตใจเย็นใจเย็นพี่
ไอ้มูเซอร์มึงจีบแฟนกูเหรอ
ใจเย็น
มึงจีบแฟนกูเหรอ
พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นก่อนพี่
อ้าวไอ้ห่าวันนี้เหนื่อยเว้ย
เอา หนีสิ
Help me
เขาบอกหิวมีหิวมี
หิวเหี้ย
Help me
อ๋อก็ บอก
Help me
อ๋อเฮลมี
เออ
ก็บอกหิวมีหิวมีนั่นแหละ ก็นึกว่าอยากกินขัวหมี่โคราช
Help me
ไปรับรางวัลกันนะ
แล้วรางวัลนะครับ
เฮ้ย
เขาบอกหิวหมี่หิวหมี่
ตะกบอยู่ไหนวะ
ฮะ ใจเย็น